ใส่ไปเลย เตรียมน้ำมาแล้วก็ทำการละลายผงกาแฟไปเลย โดยเฉพาะผักเคลที่ผมปลูกเพื่อนๆดูอะ ไม่มีปุ๋ยอย่างอื่นเลยนะครับ เหมาะกับเพื่อนๆที่ไม่อยากจะใช้สารเคมีนะครับ มดในสวนของเพื่อนก็จะลดน้อยลงด้วย ก็ไม่ต้องผสมเลยนำแบบนี้มา ทำการเทลงไปในกระถางของเราเลย สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนนะครับ สวัสดีพี่น้องสมาชิกในกลุ่มเกษตรของพวกเรานะครับ วันนี้ก็มาเจอกับสาระความรู้ดีๆในเรื่องของการเกษตรกันอีกแล้วเนาะ วันนี้จะมาแจกวิธีการบำรุงดูแลรักษาพืชผักที่เราปลูกเองกระถางสองกระถางแบบนี้นะครับ ไม่ต้องไปใช้ปุ๋ยเคมีเนาะ เพราะว่าเราเป็นเกษตรแบบปลอดสารอ๋อแล้วถ้าไม่ใช้ปุ๋ยเคมี เราจะต้องใช้ปุ๋ยประเภทไหน ปุ๋ยหมักเราก็ไม่มีนะครับ วันนี้ผมมาแนะนำเจ้าตัวนี้เลย น่าทำใช้มากนะครับ เป็นปุ๋ยที่เพื่อนๆเข้าใจไหมว่าไนโตรเจนกับพืชมีประโยชน์เกื้อกูลต่อกันมากนะครับ ใช้เพียงแค่ตัวนี้ในการทำปุ๋ยมาดูวิธีการใช้งานกัน อันดับแรกเตรียมน้ำมาก่อน 1-2 ลิตรนะครับ ประมาณนี้ มา ปลูกผักกินใบนะครับ ไม่ต้องกังวล ใช้เพียงแค่ตัวนี้ ตัวนี้คือกาแฟนะครับ เป็นกาแฟ three in one หรือจะเป็นกาแฟ แบบผงก็ได้นะครับ ใช้กาแฟวันนี้ผมใช้กาแฟ three in one นะเพื่อนๆบอกว่าอยากทำเหมือนกัน อยากจะลองทำดูเนาะแต่ว่าไม่มีกากกาแฟไม่มีกาแฟเนาะ ก็ถ้ามีกาแฟเป็นซองแบบนี้ เนี่ย เพื่อนๆก็สามารถนำมาใช้ได้เหมือนกันนะครับ ใส่ไปเลย เตรียมน้ำมาแล้วก็ทำการละลายผงกาแฟไปเลย ตัวกาแฟเพื่อนๆรู้ไหมว่ามันมีไนโตรเจนอยู่เป็นจำนวนมากนะครับ แต่ถ้าใครไม่มีเป็นกาแฟ three in one ใครมีเป็นกากกาแฟก็ได้นะครับ ก็ดีก็ถือว่าดีกว่าตัวกาแฟ three in one เนาะแต่เผื่อใครไม่มีไง ก็ทำสูตรนี้ไว้ใช้นะครับ วันนี้ผมจะผสมกับตัวของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไปด้วยนะ เพราะว่าตัวจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมันเป็นตัวเปิดปากใบนะครับ เปิดปากใบ เปิดรูรับใบให้พืชของเรากินอาหารได้เยอะขึ้น ระหว่างนี้กลิ่นหอมมากเลย นี่คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ผมก็จะเติมไปสักเล็กน้อย ประมาณนี้แล้วกัน ประมาณนี้เทใส่เข้าไปด้วย ไม่มีไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ ใช้เพียงแค่กาแฟอย่างเดียวก็ได้ และอีกอย่างหนึ่งประโยชน์ของตัวกากกาแฟไอตัวกาแฟของเราเนี่ย มันยังเป็นตัวช่วยในการ ไล่มดนะครับ ป้องกันมดขึ้นบนต้น ขึ้นบนกระถางของเรานะ ยิ่งมดที่มัน อยู่ในกระถางอย่างเงี้ย เพื่อนๆเคยเห็นไหม มดที่มันอยู่ในกระถางอ่ะ เพื่อนๆใช้สูตรนี้นะ มดในกระถางมันจะออกจากกระถางของเราโดยอัตโนมัตินะครับ แล้วจะต้องควรรดบ่อยแค่ไหนนะ ประมาณ 2-3 วันก็ได้รดครั้งหนึ่งนะครับ หรือจะนำสูตรนี้ไปผสมกับน้ำเพิ่มเติมก็ได้เนาะ เดี๋ยวผมจะผสมน้ำให้ดู เพื่อนๆก็นำตัวกาแฟที่เราผสมเมื่อกี้ใช่ไหม นำมาเทใส่กับบัวรดน้ำเพื่อผสมเพื่อเจือจางเนาะ ถ้าเพื่อนๆอยากจะรดทุกวันหรือว่ารด2วันต่อ1ครั้งนะ เพื่อนๆก็ใช้วิธีการผสมแบบนี้ เพื่อนก็ทำการคนนะครับ ส่วนผสม ให้มันละลายเข้ากันดีๆกับน้ำเปล่าของเรานะ นี่ ได้แบบนี้เสร็จแล้วนำมารดเลย รดโดนใบรดให้ทั่วใบรดให้ทั่วกระถาง โดยเฉพาะผักเคียวที่ผมปลูกเพื่อนๆดูอะ ไม่มีปุ๋ยอย่างอื่นเลยนะครับ กาแฟเน้นๆเลย มีประโยชน์มาก เหมาะกับเพื่อนๆที่ไม่อยากจะใช้สารเคมีนะครับ มดในสวนของเพื่อนก็จะลดน้อยลงด้วย หรือใครอยากจะรดอาทิตย์ละครั้งนะครับก็ไม่ต้องผสมเลยนำแบบนี้มา ทำการเทลงไปในกระถางของเราเลย อัตราส่วนก็พอประมาณหนึ่งเนาะ ก็ไม่เป๊ะเท่าไหร่นะครับ ปัญหาของดินแข็งแก้ได้ปัญหามดแมลงขึ้นบนกระถาง แก้ได้เนี่ย ด้วยตัวน้ำหมักกาแฟของเราชุดนี้เลย เทไปเลย โดยเฉพาะดินแข็งๆอย่างเงี้ย ต้นหอมนางก็ชอบนะ นางจะโตไวนะครับแต่โกดีด้วยเนาะ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีการนะเห็นไหมง่ายๆนะครับ เหมาะมากนะกับใครที่ปลูกผักเอาไว้กระถางสองกระถาง ส่วนที่ ในสวนของผมจะเป็นของกาแฟแบบ กากกาแฟนะครับเดี๋ยวให้ดู จะเป็นแบบกากกาแฟจะเป็นประมาณนี้ นี่เป็นกากกาแฟทำการ ผมจะรดประมาณ15วันต่อหนึ่งครั้งนะ เป็นกากกาแฟนะครับ นะวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนสมาชิกในกลุ่มของพวกเรานะครับ ถ้าคิดว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามนะครับฝากกดแชร์ไปด้วยแชร์ไปให้กับเพื่อนสมาชิกคนใหม่ๆเนาะจะได้เข้ามาอยู่ในกลุ่มของพวกเรา นี่เป็นกากกาแฟ ที่ทำการหมักเอาไว้ ใช้รดกับต้นผักชี ดูผักชีต้นใหญ่มากเนาะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้เนาะมาดูกันว่าผมจะนำเสนอคลิปอะไรหรือใครอยากดูอยากรู้วิธีการ ขยายพันธุ์หรือวิธีการกำจัดแมลงแบบไหน ปลูกผักประเภทไหนอยู่เกิดปัญหาอะไรก็ คอมเมนต์มาในกลุ่มของพวกเราเนาะ บางเรื่องที่ผมไม่รู้ก็จะมีเพื่อนในกลุ่มของพวกเรานี่แหละที่จะมาช่วยกันตอบคำถามเนาะ แค่นี้แหละเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับวันนี้ขอตัวลาไปละบ๊ายบายขอบคุณทุกการกดไลค์กดติดตามนะครับสวัสดีครับ